สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับก็วันนี้นะครับมาพบกันนอกสถานที่นะครับนะครับพอดีวันนี้มาธุระนะครับเนาะ พาเด็กๆนะครับมาฟังผลสอบนะครับแล้วตอนนี้ แม่เขาก็เลยพาเด็กๆเข้าไปรอคิวนะครับเนาะผมก็เลยนั่งรออยู่ในรถนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะ เราก็ว่างๆนะเพื่อนๆพี่ๆเราก็มาพูดคุยเรื่องพระกันนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆพี่ๆนะครับเรื่องนะครับเนาะ พระสมเด็จนะนะครับหลังตราแผ่นดินนะนะครับนี่ นะครับ ผมติดมาด้วยนะครับเนาะ พระเก๊ที่มีอยู่ทุกบ้านนะครับนะนะครับผมว่าคำนี้นะครับพระเก๊ที่มีอยู่ในทุกบ้านนะครับคำคำนี้มันมีนัยยะสำคัญ ในตัวของมันเองนะเพื่อนๆพี่นะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆพี่ฟังนะครับว่าผมหมายถึงอะไรนะนะครับ เราไปชมพระกันครับ มาต่อกันครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะจาก ที่เมื่อกี้นะเพื่อนๆพี่ๆนะครับนี่นะครับพระสมเด็จนะครับ หลังตราแผ่นดินนะครับเนาะพระเก๊ที่มีอยู่ในทุกบ้านนะครับที่ผมบอกไปนะครับว่าคำว่าพระเก๊ที่มีอยู่ในทุกบ้านนะครับมันมีนัยยะสำคัญในตัวของมันเองนะเพื่อนๆพี่นะครับ ก็ก่อนอื่นนะนะครับวันนี้มามานอกสถานที่นะครับเนาะ ถ้าภาพสั่นไม่ชัดยังไงหรือเสียงไม่ดังยังไงก็ต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับพอดีไม่ได้เอาใบมานะครับแล้วก็ไม่ได้เอาขา เอาขาตั้งมานะครับผมนะก็เน้นพูดคุยสบายๆกันนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะ พระเก๊ที่มีอยู่ในทุกบ้านนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับก่อนอื่นนะนะครับ พวกหนังสือเก่าๆนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับมันมีการถกเถียงกันมานานมากๆเลยนะครับเนาะว่า บางเล่มก็ว่าเก๊นะครับบางเล่มก็ว่าแท้นะครับก็คือนะครับยุค สองพันห้าร้อย บวกบวกบวกลบนะครับ พวกหนังสือพระพวกนี้นะครับเนาะผมก็ไม่ขอกล่าวถึงที่ว่าเก๊แล้วกันนะครับนะเพราะมันจะค่อนข้างเยอะนะครับแล้วผมก็ ขอกล่าวถึงของที่ลงว่าแท้แล้วกันนะครับเป็นของลานโพนะครับเนาะแล้วก็ลงประวัติการสร้างนะครับ สร้างไว้ปีสองสี่เก้าห้านะครับนะผมจะขึ้นรูปไปให้ดูนะครับผมนะนะครับ แล้วตอนนี้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผมอยากจะกล่าวว่ามันมีนัยยะสำคัญยังไงนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับพระเก๊ที่มีอยู่ทุกบ้านนะครับมันมีคำพูดเนี้ยมันมามาจาก เซียนเซียนดังนะครับท่านหนึ่งนะเพื่อนๆพี่นะครับนะ นะครับพระเก๊ที่มีอยู่ในทุกบ้านนะครับนะ แล้วตอนนี้นะครับมันย้อนไปถึงว่านะครับ หนังสือยังมีการถกเถียงกันมานานนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับคือเขาไม่ได้ว่าคือเราก็เอาอ้างอิงมาจากสมัยก่อนนะเพื่อนๆพี่นะครับ คือหนังสือมีลงมานานนะครับพระเก๊ที่มีอยู่ในทุกบ้านแล้วทำไมเขาเล่นหากันล่ะครับ นะครับนัยยะสำคัญนะครับเนาะ เออเขาเล่นหาถึงขนาดว่ามีอยู่ในทุกบ้านนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ อันนี้แหละครับคือนัยยะสำคัญนะครับว่าอ้าวทำไมเขาไม่เชื่อหนังสือกันล่ะ นะครับทำไมคนสมัยนี้ ถึงเชื่อกันดีจังเลยนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับนะ พระรุ่นนี้นะครับที่มีการถกเถียงกันเพราะอะไรเพื่อนๆพี่ๆนะครับมันมีคนเกิดทันไงครับนะครับ หนังสือออก สองพันห้าร้อย บวกลบนะครับนะแล้วประวัติการสร้างเขา สองสี่เก้าห้า นะครับ มันเกิดทันมันมีคนเกิดทันไงครับ คือหนังสือมันเลยไม่มีอิทธิพลไงครับนะก็ประมาณว่านะครับถ้ายุคเราก็เปรียบเหมือนหลวงพ่อคูณกับหลวงพ่อรวยนะครับนะ ใครจะว่าเก๊ก็ว่าเก๊ไปนะครับก็คือเราไปนั่งอยู่ในพิธีพ่อแม่เราไปนั่งอยู่ในพิธีนะครับ พ่อแม่เราไปนั่งมาไปทำบุญมาได้มานะครับมันอารมณ์นั้นเพื่อนๆพี่ๆนะครับมันก็เลยไปอยู่ในบ้านทุกคนไงครับนะครับ พระรุ่นนี้ที่ผมบอกตลอดนะครับว่า ผมทำคลิปเพราะผมสงสัยนะเพราะอะไรนะครับสมัยก่อนผมเหมาบ้านนะครับเหมาผ้าบ้านนะครับผมจะเจอตามบ้านคนแก่คนเฒ่าที่เขาไม่เล่นพระเพื่อนๆพี่ๆนะครับแล้วเขาก็เล่าประวัติมาบางคนก็แบบพ่อแม่ให้มาเป็นตำรวจไปรบอะไรเงี้ยนะครับมันเลยให้ผมเก็บความสงสัยนะครับเนาะมานานมากๆนะเพื่อนๆพี่นะครับ พระรุ่นนี้สำหรับพระรุ่นนี้นะครับ มันมันเจอคือมันมีทุกบ้านจริงนะครับมันมีทุกบ้านแบบแปลกๆแล้วมันก็เก่าจริงนะครับ แต่นะครับสมเด็จก้างปลาสมเด็จหลังภาษาจีนผมไม่เคยเจอตามบ้านเหล่านั้นไงครับผมเลยไม่ขอทำคลิปผมคือผมเลยคือไม่ขอยุ่งนะครับเพราะผมไม่มีข้อมูลนะครับผมไม่มีสิ่งใดสงสัยกับสองรุ่นนั้นนะครับแต่สองรุ่นนี้นะครับนะ นะครับพอโลกโซเชียลมันมีประวัติออกมานะครับมันเลยไปกระทุ้งต่อมสงสัยผมไงครับผมก็เลยมาทำคลิปนะครับนะเพื่อนๆพี่นะครับ มันเป็นอย่างนี้นะครับเนาะก็คือนะครับพูดง่ายๆมันมีอยู่ในทุกบ้านนะครับ มันมีนัยยะก็คือคนโบราณเขาเล่นหากันไงครับนะครับมันถึงมีอยู่ในทุกบ้านนะครับ แล้วมันก็มีขนาดมีหนังสือเก่าๆว่าเก๊เขายังเล่นกันเลยเพื่อนๆพี่มันถึงมีอยู่ในทุกบ้านไงครับ แล้วมันก็มีหนังสือบางเล่มกับว่าแท้นะครับนะอันนี้นะครับ มันเป็นประมาณนี้นะครับแล้วเรามาพูดคนสมัยเรามาบอกพระเก๊ที่มีอยู่ในทุกบ้านนะครับ นะครับ ผมว่ามันเหมือนไปดูถูกภูมิปัญญาคนโบราณยังไงไม่รู้นะเพื่อนๆพี่นะครับทั้งๆที่เราก็เกิดไม่ทันหรอกนะครับแต่ทำไมถึง เออคนโบราณเล่นพระเก๊นะครับแปลกดีนะครับ มันก็เหมือนกันนะนะครับเขาเกิดทันเขาอยู่ในยุคเขาเล่นในยุคนะครับถ้าในยุคเราถ้าคนมาบอกอ่าหลวงพ่อรวยรุ่นนั้นเก๊หลวงพ่อคูณรุ่นนี้เก๊เราเกิดทันมันไม่พี่ เราเถียงกันได้ไงครับนะ พระรุ่นนี้มันเกิดการถกเถียงในวงกว้างเพราะมันคนเกิดทันเขายังอยู่นะครับนะ เขาไม่ใช่พระสมเด็จโตพระหลวงปู่สุขพระหลวงพ่อเงินนะครับอยากพูดอะไรก็พูดไปเถอะครับนะมันไม่มีใครเกิดทันอ่ะคนเกิดทันเขาตายหมดแล้วนะครับ นะครับจะสร้างวัดนั้นจะออกวัดนี้วัดนี้ไม่เล่นวัดนั้นไม่เล่นนะครับถือว่ามีบางคนมีบารมีมีชื่อเสียงก็พูดไปเถอะครับนะมันไม่มีใครมามันคือมันไม่มีใครมาแย้งคุณหรอกนะครับ เพราะ มันไม่มีใครเกิดทันนะครับแล้วยิ่งปากเล็กๆเสียงเล็กๆไม่มีใครเกิดทันนะครับมันพูดไปยังไงก็สู้คนที่มี power ในโลกออนไลน์ไม่ได้นะเพื่อนๆพี่นะครับกระแสมันต่างกัน พูดผิดหูไป F ทรง เอฟ ซี เขาก็มาด่ามาว่านะเพื่อนๆพี่นะครับมันก็เลยไม่มีใครอยากยุ่งนะครับ แต่พระรุ่นนี้นะครับคนเกิดทันเขายังอยู่นะครับเนาะรุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราหลายๆคนเขายังอยู่นะครับแล้วก็เขารับต่อๆกันมามันก็เลยมีกระแสนะครับตีกลับที่ว่า เก๊แท้ไงครับนะครับ นี่นะครับเนาะคำว่านัยยะสำคัญที่ผมจะพูดนะครับพระเก๊ที่มีอยู่ในทุกบ้านนะครับ นะครับเออนะครับคนโบราณเล่นพระเก๊นะครับเพื่อนๆพี่นะครับ นี่นะครับผมนะ อันนี้คือข้อสงสัยของผมนะครับแล้วก็ข้อสงสัยอื่นๆนี่นะครับผมทำไว้ไว้สองสามคลิปนะก็ไปไล่ย้อนดูนะครับนะอันนี้ก็คือสงสัยที่ว่าลงในหนังสือคนโบราณเล่นแล้วก็นะครับ แล้วก็ที่มีอยู่ในบ้านคนที่ไม่เล่นพระนะ ก็ ก็พระเก๊ที่มีที่มีอยู่ในทุกบ้านนั่นแหละครับนะที่ในปาก จากปากคนที่เขาตั้งข้อสังเกตไว้นะเพื่อนๆพี่นะครับ นะครับ ก็คือนะเพื่อนๆพี่นะ เนี่ยนะครับเนาะดูกันจะชัดอีกทีนะเพื่อนๆพี่นะครับ วันนี้ก็คุยกันนะครับสั้นๆง่ายๆนะเพื่อนๆพี่นะครับเนี่ยนะครับ นี่ครับ นัยยะสำคัญที่ มันเหมือนไม่มีอะไรนะพระเก๊ที่มีในทุกบ้านแต่มัน ฟังดีๆมันมีนัยยะนะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะนะครับ มีอยู่ในทุกบ้านนะครับอ่าทำไมคนรุ่นนั้นเขาเล่นนะถึงมีอยู่ในทุกบ้านนะครับถ้าเปรียบเทียบเราสมัยนี้ก็หลวงพ่อคูณนะครับถ้าคือถ้าในยุคผมนะครับเนาะ เพราะหลวงพ่อรวยเขาออกไปหลังๆหน่อยนะเพื่อนๆพี่นะแต่ในยุคผมก็หลวงพ่อคูณ หลวงปู่แหวนนะครับเนี่ยอันเนี้ยนะครับมีอยู่ในทุกบ้านจริงๆนะเพื่อนๆพี่ที่ในยุคผมนะนะครับ ถ้ายุคหลังๆก็หลวงพ่อรวยนะครับประมาณนั้นนะเพื่อนๆพี่หลวงพ่อพัดอย่างเงี้ยนะครับนะ ก็คือคนยุคเราเล่นนะเพื่อนๆพี่นะครับมันก็เลยมีคำเนี่ยนะครับเนาะผมอยากจะสื่อให้เพื่อนๆพี่ คือได้ฟังนะนะครับเนาะคือคือหนังสือพระนะครับเขาไม่ได้มาเขียนยุคหลังนะคือหนังสือพระเขียนมาตั้งแต่ยุค สองพันห้าร้อย อ่ะเพื่อนๆพี่นะครับ คือเขามีหนังสือโจมตีมาในยุคนั้นนะครับเนาะ คือถ้าเขาไม่เล่นเขาก็ไม่น่าเล่นมาตั้งแต่ยุคนั้นแล้วนะเพื่อนๆพี่นะครับแต่ทำไมมีหนังสือนะครับ หนังสือบ้างก็ว่าแท้บ้างก็ว่าเก๊คือมีการถกเถียงกันมาตั้งแต่โบราณนะครับนะ นะครับมันมีการถกเถียงมาแต่มันมีคนเล่นนะครับ มันก็คือ มันมีคนที่อยู่ในเหตุการณ์คนที่เกิดทันนะครับก็เหมือนยุคเราก็เหมือนหลวงพ่อคูณหลวงพ่อรวยเนี่ยแหละครับนะ นะครับจะพูดก็พูดไปแต่เขาไปแบบไปทำบุญมาเขาได้มาอะไรอย่างเงี้ยเป็นด้วยนะครับเขาเลยเล่นหาครับนะเพราะเขาเห็นเขารู้นะครับ มีโทรทัศน์มีหนังสือพิมพ์มีอะไรในยุคนั้นน่ะเพื่อนๆนะครับเนาะมันก็เลยนะครับเนี่ยไอ้คำว่านัยยะสำคัญที่ผมอยากจะสื่อเพื่อนๆพี่นะเพื่อนๆนะครับ ก็หลักๆก็มีแค่นี้เองนะเพื่อนๆนะครับมีแค่นี้นะที่จะพูดคุยเล่นๆหัวๆไปนะเพื่อนๆนะครับเพลินๆไปนะเพื่อนๆนะครับ นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ ก็ดูเนื้อหาเขานะนะครับจะเล่นพระก็ต้องดูเนื้อหาด้วยนะเพื่อนพี่ๆนะครับ นะครับพระไม่สากลแต่มีเก๊นะนะครับเก๊นะครับมีเก๊มาตั้งแต่เก๊เก่าจริงๆนะ เพื่อนพี่ๆนะครับแต่เนื้อหามวลสารเขานะครับเนี่ย เขาจะไม่อย่างนี้นะเพื่อนพี่ๆนะครับเนี่ยความคมชัดนะครับความวิธีการสร้างเห็นไหมครับเนี่ยนะครับ เขาจะคนละเรื่องนะนะครับพระเก๊กับพระแท้นะครับที่ผมบอกนะครับเนี่ยความคมชัดของเนี่ยครับตาแผ่นดินนะหรือตาโล่เนี่ยนะครับเพื่อนพี่ๆนี่นะครับ อีกจุดหนึ่งแล้วก็เนี่ยครับ เนื้อหามวลสารความเก่านะครับที่ ไม่อยากให้เพื่อนๆพี่นะครับมองข้ามนะครับเนาะนะครับ ก็คือพูดตรงๆนะเพื่อนๆพี่นะครับพระเก๊ที่มีอยู่ในทุกบ้านนะครับเนาะ คือถึงจะเก๊จะแท้เขาก็มีอยู่ในทุกบ้านเขาก็อยู่ในทุกบ้านคือเขาก็อยู่ในบ้านอยู่แล้วนะเพื่อนๆพี่นะครับความหมายของผมนะครับเนาะตาแผ่นดินก็คือเหมือนของไม่สิริมงคลอยู่ในหิ้งพระอยู่แล้วนะ นะครับคนยุคปู่ย่าพ่อแม่เราเขาเล่นมานะครับเนาะก็ไม่อยากจะไปแบบว่า ไปเชื่อคนนั้นคนนี้แล้วก็มาหักทิ้งขว้างทิ้งมาหัวเราะโปกฮาอะไรอย่างนี้นะครับเนาะ ความหมายผมมีแค่นี้เองเพื่อนๆพี่นะครับผมมีอยู่องค์เดียวนี่แหละครับเนาะจะให้ผมไปกว้านซื้อมาเก็บขายเก็งกำไรผมก็ไม่เอานะครับเนาะถ้าเราจะเล่นซื้อขายนะครับ พูดตรงๆไปเล่นรุ่นอื่นดีกว่ามีเป็นล้านล้านรุ่นแสนรุ่นเพื่อนๆพี่ที่เล่นหาสากลมีราคานะครับ ไม่ต้องไปดันเถียงกับใครเพื่อที่จะแบบ จะจะขายหรอกนะครับจะเล่นพระพาณิชย์มีให้เล่นเยอะแยะนะครับเนาะมันไม่จำเป็นต้องไปนั่งเถียงกับใครปวดหัวด้วยนะครับนะแต่ที่ผมพูดมาคือผมไม่อยากจะให้แบบ เราสื่อเจตนารมณ์ของคนโบราณนะครับนะ ที่แบบพ่อแม่ปู่ย่าตายายเขาเล่นมานะครับมันต้องมีนัยยะสำคัญของมันนะเพื่อนๆพี่นะครับไม่ใช่จะไปเชื่อคนคนหนึ่งแล้วก็มาแบบ นะ นะครับแค่นี้เองเพื่อนๆพี่ความหมายผมนะนะครับ ก็โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็นี่นะครับนี่ ย้ายที่มาแล้วนะครับเนาะของคนเล็กออกแล้วก็มาของคนโตต่อนะเพื่อนๆนะครับก็รอ รอสักแป๊บหนึ่งนะนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับนะก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับเช่นเคยนะครับที่กดติดตามนะครับกดไลค์นะครับรับชมพระ เป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับแล้วก็กดไลค์กดติดตามนะครับช่องให้ผมกันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ